ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำนะแล้วก็ช่อง YouTube นะครับหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการ วันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานตรวจเช็คนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่ลูกค้าเจอก็ปัญหาเดิมคือห้องน้ำมีกลิ่นนะครับหน้างานนะครับเป็นคอนโดหรูแห่งหนึ่งนะริมแม่น้ำเจ้าพระยานะก็ชักโครกนะฮะลูกค้าเลือกใช้เป็นของคอตโต้เป็นระบบ ชิ้นเดียวชักโครกแบบชิ้นเดียวระบบ flush เป็นไซฟอนเจ็ตนะฮะโอเคก็เบื้องต้นเดินเข้ามากลิ่นค่อนข้างที่จะแรงมากนะฮะแล้วก็ทดสอบการกด flush เนี่ย เสียงค่อนข้างที่จะแปลกนะเดี๋ยวเบื้องต้นเราจะทำการรื้อโถชักโครกมานะแล้วก็เช็คดูนะว่า ห้องน้ำมีกลิ่นเนี่ยเกิดจากปัญหาอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูและจะพามาดูวิธีการแก้ไขปัญหานะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ โอเคหลังจากที่เรารื้อโถชักโครกมาก็อย่างที่บอกชักโครกนะฮะเป็นแบบ เดือยเซรามิกลงพื้นคือลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็หน้างานเป็นลักษณะแบบนี้หน้างานนะฮะค่อนข้างที่จะมาตรฐานมากสำหรับการเตรียมนะคือระยะ 30.5 นี่31 32 33 เซนนะแล้วก็ท่อเป็นชั้น 8.5 เสมอพื้นกระเบื้องหน้างานมาตรฐานนะครับแต่ว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นย้อนคือ เกิดจากการติดตั้งนะที่ไม่มีการใส่ตัวปะเกณฑ์กันรั่วกันซึมกันกลิ่นเพราะว่าชักโครกรุ่นนี้เขาจะแถมให้มาเป็นหน้าแปลนขี้ผึ้งนะพอไม่ใส่เนี่ยมันมีช่องว่างทำให้กลิ่นเนี่ยเล็ดลอดออกมานะครับก็ เราจะทำการ แก้ไขหน้างานให้ลูกค้าเดี๋ยวจะเคลียร์ ให้โล่งให้สะอาดนะฮะแล้วก็ทำการประกอบติดตั้งกลับเข้าไปใหม่ใส่ตัวปะเกณฑ์กันรั่วกันซึมกันกลิ่นให้ลูกค้านะฮะแล้วก็จะเก็บขอบยาแนวก็จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นได้แบบ 100% แน่นอนนะครับเดี๋ยวจะพามาดูว่าหลังจากที่เราเคลียร์หน้างานแล้วแล้วก็ผมจะพามาดูไอ้ตัวปะเกณฑ์ที่ผมว่าเป็นตัวปะเกณฑ์กันกลิ่นเนี่ยมันเป็นแบบไหนแล้วก็หน้าที่มันทำยังไงใส่ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ